สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่238ครับผม
สวัสดีครับ ผมเผาถึงขั้นไหนหรือเปล่าเผาถึงขั้นนี้คุณเปิดรายการแล้วอ่ะผมยังพิมพ์สคริปต์ให้อยู่เลย
เชื่อผมภูมิใจในตัวพี่ว่ะมันถึงวันนี้แล้วว่ะแต่ว่าพี่เป็นคนเล่าก่อนนะพี่รู้ใช่ป่ะ EP นี้
เสร็จแล้ว
โอเค วันนี้เรามาอยู่กันในธีม Family Adam Family
Family Famicom
ไม่ต้องเล่นมุกก็ได้เราสามารถเข้ารายการแบบปกติ
Famicom นี่คือเครื่องเล่นเกมแบบหนึ่ง รู้จักปะ
รู้จัก
ช่างมันเถอะ
ดีละพี่มีความรู้ก็ดีละ
Family เนี่ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
ก็จะแปลทำไมล่ะ
คือ แบตอ่อนมากเลยว่ะช่วงเนี้ย ก็ถ้าเราสองคนเล่าแบบไม่ค่อยรู้เรื่องก็ ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ
ครับก็
ครับช่วงนี้ทุกคนกำลังหนักหน่วงครับ
หนักหน่วงหนักหนาครับ
ฮะแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะ
แล้วผู้หญิงนี้กันบ่อยมากเลยนะมันจะเป็นข้ออ้างที่มันโซลิดหรือมันชอบทำแค่ไหนวะ
แต่อย่างน้อยเราก็ไม่เคยหยุดจัดนะ
คุณบ้าผมบ้า
ไม่ว่าทำไม หมายถึงว่าเราอ่ะไม่เคยหยุดจัดอ่ะ
เคย
เคยเหรอ
ก็ปิดซีซั่นไง
ก็อันนั้นไม่นับไงแต่ว่าระหว่างซีซั่นอ่ะเราก็ไม่เคยเกเร
ไม่เคย
เรายังกลับมาหาทุกคนทุกอาทิตย์อยู่แม้ว่า
ใช่ครับใช่
เราจะผ่านวิกฤตอะไรมาแต่ว่าเราก็จะกลับมาทุกคนเสมอ
อย่าเรียกว่าผ่านวิกฤตเรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านวิกฤตอยู่เลย
เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในเฮอริเคน แต่ว่าเรื่องครอบครัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ส่วนใหญ่อ่ะเราจะมันเป็นเรื่องที่เป็นเหตุผล ละกันของการเกิดขึ้นของ
อืม
serial killer หรือว่าตัวโศกนาฏกรรมที่เขาเคยเล่ามีแบบเรื่องของ
อืม อืม อืม
domestic violence หรือว่าเป็นส่วนใหญ่มันก็จะ trace back ได้ว่าครอบครัวเขามีความไม่อบอุ่นมีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีสักตอนที่จะ
อืม อืม
dedicate เพื่อเล่าถึงปัญหาครอบครัวหรือว่าครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งที่มันมีปัญหาเกิดขึ้น
อืม จริงๆ เวลาพูดถึงครอบครัวแบบอย่างที่ยศบอกอ่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งก็ได้ หรือว่า
เป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน
เป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ปัญหาภายในครอบครัวเองก็เป็นอิชชูหลักๆที่เราก็พูดกันอยู่บ่อยๆเนาะ ครับ
ครับอ่ะวันนี้พี่ทันเล่าก่อนครับผม
ครับเรื่องของเราในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศฟินแลนด์ครับ
โอ้ แฟนผมอยู่นะตอนนี้ปัจจุบันนี้
ไม่ต้องโม้หรอก ตามข้อมูลที่เราไปรวมมาเนี่ย ก็พบว่ามีหลายคนบอกว่ามันเป็นคดีหนึ่งที่ถูกพูดถึงในฟินแลนด์อยู่บ่อยๆและก็มีทฤษฎีและก็ข้อถกเถียงอีกมากมาย
อืม ครับ
เฮ้ยชมพูบอกว่าตอนนี้ต้อง disclaimer เหรอ
อ่า
ของผมหรือของคุณ
ของผมก็น่ากลัวของพี่น่ากลัวปะ
ผม ไม่รู้อ่ะ
อ้าวรู้อะไรบ้างเนี่ย
disclaimer ไว้แล้วกันโอเคครับ
โอเคครับ
คือเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณปี1970ถึง80เว้ย
ครับ
10กว่าปี
อืม
มันต่อเนื่องกันมาเนาะ เรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ พวกเขาใส่อยู่ในเมืองชื่อว่าวิลาคาร่าเราอาจจะอ่านผิดนะชื่อว่าวิลาคาร่าครับ
อืม
ครอบครัวเนี่ยชื่อว่าครอบครัวซาริเนนยศ
อืม
ประกอบด้วยแม่ชื่อฮิลกาพ่อชื่อเพนตี้แล้วก็มีลูกทั้งหมด5คน เนาะแต่ชื่อลูกไม่สำคัญมากตัวละครหลักคือพ่อและแม่
ครับ
ครอบครัวเนี่ยยศเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่มีความเป็นกึ่งกึ่งกระท่อมกลางป่า
อือฮึ
อารมณ์แบบเวลาเราดูนิทานแฟนตาซีอ่ะบ้านขนมลูกกวาดอ่ะนึกออกปะ
อาๆ บ้านแบบบ้านแม่มด <chuckles> ฮันเซลกับเกรเทล
แบบนั้น feel นั้น อยู่กลางป่าแล้วก็เป็นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
อา
เป็น cabin ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ตัวบ้านเนี่ยก็เป็นไม้ทั้งหมดเลยครับ
อือฮึ
พื้นเป็นไม้กำแพงเป็นไม้มีอิฐอยู่บ้างนิดหน่อย ด้วยความที่ มันเป็นบ้านที่อยู่กลางป่าแล้ว อย่าลืมว่าฟินแลนด์เนี่ยเราเคยไปเวลามันหนาวมันหนาวมากๆใช่ไหม
อืม
หิมะตกก็ตกหนักมากเพราะฉะนั้น บ้านแบบนี้มันเลยเป็นที่นิยมในละแวกนั้น
อืม
อันที่มีกำแพงไม้หนาๆแบบนี้เนาะแล้วก็ในบ้านก็จะมีพวกเตาผิงตามปกติมีที่แบบทำความอบอุ่นร่างกายได้
ครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้ครับแต่เดิมเนี่ยเป็นบ้านของครอบครัวทางฝั่งฮิลกาคือคุณปู่คุณทวดเนี่ยก็เป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็
อืม
ตกสืบทอดมาถึงคุณฮิลกาอีกทีหนึ่งเนาะก่อนที่เธอจะมาแต่งงานกับสามีที่ชื่อว่าพอนตี้
อืม
โอเคครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่พูดได้เลยว่ามีความขัดแย้งระหว่างกันบ่อยมากๆครับ
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยปัญหาเริ่มต้นจากตัวสามีอย่างเพนตี้
ครับ
ที่ติดแอลกอฮอล์ติดเหล้าหนักมาก ติดแบบกินทุกวันกินทุกมื้อกินเหมือนเป็นน้ำปกติอ่ะ
อืม อืม
ความที่เมาเก่งเมาหนักหน่วงแล้วเนี่ยครับ พฤติกรรมของเขาก็มีทั้งการตวาดใส่ ภรรยาใส่ลูกบางทีก็มีถึงขั้นลงไม้ลงมือกับภรรยา
อืม
กับลูกเนี่ยไม่แน่ใจว่า มีการลงไม้ลงมือหรือเปล่าแต่ภรรยาโดนแน่ๆเนาะ สิ่งที่ทุกคนในบ้านต้องเผชิญคือพฤติกรรมที่รุนแรงของพ่ออย่างเพนตี้อย่างนี้ทุกวันหยด กินเหล้าเสร็จรู้ได้เลยว่าต้องมีเรื่องแน่ๆ
อืม
มันอยู่กันด้วยบรรยากาศความกลัวอย่างนี้ครับส่วนคนที่เป็นเป้าของพฤติกรรมแบบนี้มากที่สุดก็คือฮิลกาคือภรรยาเนาะ ฮิลกาเนี่ยครับถูก ทำร้ายร่างกาย บ่อยครั้งมากยศ
อืม
มีอยู่ครั้งสองครั้งที่น่ากลัวมากตามข้อมูลที่เราไปหามาเนาะมีครั้งหนึ่ง อันนี้เราอ่านแล้วเราโกรธแทนคือว่า ด้วยความที่เพนตี้เป็นคนที่ขี้บงการอ่ะ
ครับ
ชอบแบบใช้อำนาจในการ abuse ภรรยา ถ้าเธอทำอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจของเขาอ่ะ เขาจะหาวิธีการลงโทษเธอเสมอๆไว้
อืม
บังคับให้ทำแบบนั้นทำแบบนี้ บางวันคือไล่ให้ไปอยู่นอกบ้านที่อากาศหนาวๆอ่ะ
อืม
แบบนี่เธอทำผิดใช่ไหมไปอยู่ตรงนั้นห้ามเข้าบ้าน
ครับ
ทำแบบนั้นก็มีหรือบางครั้งเนี่ยอันนี้คือน่ากลัวมากคือ เราไม่แน่ใจว่าฮิวก้าทำอะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจของสามี
อืม
สามีทำด้วยการที่สั่งให้ภรรยาไปเอาเกลือในครัวมาเปิดแล้วก็กรอกใส่ปากตัวเอง
เออ
คือใช้อำนาจในการควบคุมคนแบบนั้นเลย
ครับ
คือน่ากลัวมากๆเนาะ ขณะเดียวกันแล้วเข้าใจ Hilkka ได้ว่าเธอคงอยู่ด้วยความกลัวคือถูก abuse มาเสมอๆ
อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อบังคับอะไรแล้วไม่ทำอ่ะเธออาจจะกลัวสิ่งที่มากไปกว่านั้นคืออาจจะตายหรือว่าถ้าไม่ทำตาม
อืม
อะไรแบบนั้นเนาะ พฤติกรรมที่มันก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงแบบนี้ครับทำให้บรรยากาศภายในครอบครัว Saarinen เต็มไปด้วย ความกลัวความไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ว่าจะเป็นยังไงต่อของบ้านนี้ครับ
อืม
โดยที่ตัวพอนตี้ที่เป็นพ่อเองก็เป็นศูนย์กลางอำนาจของทุกอย่างในบ้านโดยปริยายเนาะ
ครับ
ถึงอย่างนั้นนะครับเรื่องราวความรุนแรงของบ้านเนี่ยก็เข้าไปถึงหูของหน่วยงานด้านสังคมสงเคราะห์ของเมือง
อืม
เราไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่
ไปบอกหรือเปล่าเพราะเห็นว่าแบบ
ไปบอกได้ยินเสียง
โดนขังไว้ข้างนอกนานๆ
ใช่คือเพื่อนบ้านอาจจะรู้เรื่องหรือลูกๆอาจจะไปฟ้องเพื่อนบ้านก็ได้หรือว่าตัวคุณ Hilkka เองอาจจะแบบไปบอกเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์นะครับก็มาตรวจสอบสถานการณ์ในบ้านหลังนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าตัวเพนตี้ที่เป็นพ่อเนี่ย มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆมีโรคเป็นโรคนะเสพติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก
อืม อืม
แล้วสิ่งเนี้ยมันไม่สามารถแก้ไขได้ในเร็ววัน
อืม
สิ่งที่เขาเห็นเป็นทางออกเฉพาะหน้าตอนนั้นคือเฮ้ยต้องเอาเด็กๆออกจากบ้านก่อน
อืม
คือ แม่ยังออกไม่เป็นไรออกไม่ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยเอาเด็กๆออกมาก่อน
ครับ
แล้วเด็กอาจจะต้องปลอดภัยก่อนนะเพราะเขาได้ส่งเด็กๆไปอยู่บ้านอุปการะบ้านอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยแทนนะครับเพื่อความปลอดภัยของร่างกายและจิตใจของเด็กเนาะ หลังจากนั้นนายศพอเด็กๆถูกเอาออกจากบ้านไปแล้วไปอยู่บ้านอุปถัมภ์แทนเนี่ยบ้านหลังนี้ก็เหลือเพียงแค่สามีภรรยาคู่เดียวเท่านั้นสองคนนี้คือ Hilkka และก็เพนตี้เนาะ
อืม
ส่วนลูกๆเนี่ยถึงแม้จะถูกส่งไปที่ บ้านอุปถัมภ์แล้วครับแต่พวกเขาเองอ่ะก็พูดไงดี ก็ยังมีความคิดถึงแม่ยศ ตัดขาดแม่ไม่ได้หรอกถึงพ่อจะร้ายแค่ไหนก็ตาม
อืม
ก็เลยพยายามจะกลับมาบ้านในทุกๆเทศกาลสำคัญเช่นคริสต์มาส เทศกาลสำคัญของฟินแลนด์เนาะอาจจะมีหลายอย่างเราไม่แน่ใจ ก็คือพยายามกลับมาบ้านอยู่บ้างแหละเพื่อจะได้อยู่กับแม่จะได้กอดแม่บ้างให้แม่มีความสุขบ้างเพราะเขาคิดถึงแม่เนาะ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะดูเบาบางลงเพราะลูกๆไม่อยู่แล้วลูกๆปลอดภัยแล้วแต่ว่าความรุนแรงระหว่างสามีภรรยามันก็ยังมีอยู่
อืม
เคยมีเพื่อนบ้านที่เคยสังเกตเห็นว่า บางวันยศ Hilkka ที่แบบเดินมาคุยกับเพื่อนบ้านข้างๆบ้านนะ ตามร่างกายเธอมีรอยช้ำเต็มไปหมดเลย
ครับ
แบบหน้าอาจจะโดนตีมามีรอยช้ำเป็นม่วงๆเขียวๆตรงคอ
อืมน่าเป็นห่วงอะ
น่าเป็นห่วงคือตรงแขนคอหน้ามีบ่อยๆเพื่อนบ้านก็กังวลใจมากๆเว้ยก็อยากช่วยเหลือมากๆแต่ทุกครั้งที่ถามมา
อืม
Hilkka เป็นอะไรไหมเธอจะแบบ ค่อนข้าง ไม่ค่อยตอบแบบ กล้าตอบอ่ะ
อา
คือกลัวเราคิดว่าเธอคงจะกลัวที่จะพูดความจริง ถ้าคนรู้ความจริงแล้วอาจจะเป็นว่าคราวที่แล้วมาฟ้องไงก็เลยโดนรุนแรงกว่าเดิมอ่ะ ก็กลัวมันจะรุนแรงมากกว่าเดิมอีกเราเข้าใจนะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันน่ากลัวแบบนั้นนะครับ
อืม
เหตุการณ์นี้ก็มันผ่านไปเรื่อยๆยศมันก็วนไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะฮิลก้าต้องทนกับสามีนี้เรื่อยๆโดยที่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงซึ่งเข้าใจได้มากๆเนาะ เวลามันก็ผ่านมาจนถึงช่วงปลายปี1960ครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้กับคริสต์มาสแล้วแหละธันวาคมเนาะ
อืม
ฮิลก้าที่เป็นแม่เนี่ยคิดถึงลูกมากๆเว้ย แล้วเข้าใจว่าลูกที่จะสามารถเดินทางมาหาเธอได้เนี่ยมีแค่ลูกชายคนโตเท่านั้น
ครับ
ที่จะแบบเก่งแล้วเอาตัวรอดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม
ลูกชายคนโตเนี่ยเราลืมเล่าไปว่าชื่อว่าเซปโปเนาะ
อืม
เธอคิดถึงเซปโปมากแล้วเขียนจดหมายมาเซปโปถึงบ้านที่บ้านอุปการะว่ากลับมาที่บ้านได้ไหมช่วงคริสต์มาสมันอยู่ด้วยกันแล้วค่อยกลับตอนมกราก็ได้
อืม
มาฉลองกันหน่อยแม่คิดถึงนะมากินข้าวกันอะไรเงี้ยเซปโปก็อยากกลับบ้านมากๆอยู่แล้วคิดถึงแม่เนาะ เซปโปก็เลยเสนอว่าเอ้ยนอกจากกลับคนเดียวเนี่ย เข้าใจว่าน้องๆกลับไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาพาเพื่อนไปแล้วกันเพื่อนเซปโปที่วัยเดียวกันเอง
อืม
ประมาณ10กว่าๆนั่นแหละก็กลับมาที่บ้านด้วยกันเว้ยก็ตกลงกันแบบนั้นเนาะ เราเข้าใจว่า จดหมายที่เขาคุยกัน2คนเนี่ยเซปโปบอกว่าจะมาที่บ้านเนี่ยกลับบ้านเนี่ยวันที่26ธันวาคมที่เป็น Boxing Day
อืม
Boxing Day คือวันที่แกะกล่องของขวัญออกมาดูกันเนาะคงเป็นวันสำคัญสำหรับพวกเขาแหละ
อืม
แต่เซปโปเองด้วยความที่คิดถึงแม่มากๆไม่ได้กลับมาบ้านนานแล้วอยากทำให้บ้านมันมีบรรยากาศความสนุกคึกคักอ่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์
อืม
ด้วยการกลับไปก่อน1วัน
ครับ
คือนัดไว้26แต่จะกลับ25
อืม
เพื่อให้แม่เซอร์ไพรส์ให้มีความสุขอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถึงวันที่25จริงๆยศเซโปแล้วก็เพื่อน 2-3 คนนะครับก็ออกจากบ้านอุปการะเดินทางมาที่กระท่อมกลางป่าที่เป็นบ้านของพวกเขาเนาะบ้านที่เขาเกิดมา พอเดินทางมาถึงครับ พวกเขาก็เจอสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างแรกเลยคือประตูบ้านมันเปิดอยู่
อืม
ซึ่งมันผิดวิสัยมากๆเพราะว่าหิมะตกฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นมากๆทำไมถึงเปิดประตูบ้านทิ้งไว้อะ
อืม
อากาศหนาวมันเข้าไปแน่ๆแหละทุกคนพยายามทำตัวอบอุ่นไม่ใช่ทำตัวให้หนาวเนาะ มิหนำซ้ำครับ พอเซโป้เดินเข้าไปในบ้าน ดูลาดเลาในบ้านเขาพบว่าเฮ้ยบนพื้นน่ะ มันเต็มไปด้วยอุปกรณ์เครื่องครัวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อา
คือช้อนส้อมหรือว่าสมมติแก้วน้ำ
ตกอยู่พื้น
จานชามอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยเว้ย แล้ว หันไปทีข้างๆเนี่ยคือพ่
อืม
อกำลังแบบ ปัดกวาดเช็ดถูสิ่งเหล่านั้นบนพื้นอยู่อ่ะซึ่งมันพฤติกรรมมันคือแปลกมากอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ทำความสะอาดบนซิงค์ล้างจานหรือว่าทำที่อื่นแต่แบบทำบนพื้นทำไม
อืม
แล้วเปิดประตูบ้านทำไมเนาะคำถามมันแปลกๆมากๆเนาะ พอเซปโปถามพ่อว่าเอ้ยนี่พ่อทำอะไรพ่อก็ตอบแบบเก๊กๆกังๆว่าเอ้ยทำความสะอาดอยู่เอ้ยทำไมกลับมาเร็วจังเลย กลับมาพรุ่งนี้ไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ก็รู้สึกแปลกๆแต่ว่าเซปโปเองก็ไม่ได้กังวลนั่นแหละพ่อจะทำอะไรบางอย่างอยู่นี่แหละที่เราเข้าใจไม่ได้ แต่พอมองไปในบ้านแล้วไม่เจอแม่
อืมแม่หายไป
แม่หายไปพอเซปโปถามว่าอ้าวแล้วแม่หายไปไหนล่ะตัวพ่อกลับว่าอ๋อ แม่แกอ่ะออกจากบ้านไปเมื่อวานบอกว่าจะไปเก็บฟืน วันเนี้ยยังไม่กลับมาเลย
อืม
พ่อพูดจาด้วยน้ำเสียงที่แบบปกติมากๆอ่ะ
อืม
แบบเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนกลายเป็นเรื่องปกติที่แบบแม่จะไปข้างนอกหลายๆวันอะไรเงี้ยครับ
อืม
พ่อยังมีความ แปลกๆอีกหลายอย่างยศคือพอย้อนกลับมาถามเรื่องทำไมต้องทำสิ่งเหล่านี้บนพื้นด้วยพ่อก็บอกว่าอ๋อมันเป็นวิธีทำความสะอาดแบบฤดูหนาวน่ะ
อืม
ลูกงงฤดูหนาวทำไมทำอะไรแบบนี้วะก็งงอีกเนาะ
อืมอืม
อีกอย่างคือ บ้านมันมี2ชั้นเว้ยเข้าใจถ้าเราเข้าใจผิดมี2ชั้นเนาะจะมันชั้นบนมันเป็นแค่เพิงเล็กๆอ่ะไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องที่เชิงลึกอ่ะหลายๆห้องอ่ะพ่อห้ามทุกคนเข้าห้องอื่นเลยเว้ย
ครับ
อยู่ได้แค่บริเวณห้องนั่งเล่นกับห้องครัวเท่านั้นล็อกประตูทุกห้องเลยอ่ะ
อืม
แล้วบอกว่าตอนเนี้ยมันหน้าหนาวเราไม่มีวัตถุที่มาทำความอุ่นให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยกันตรงห้องกลางเหอะ
อืม
เดี๋ยวพ่อไปจุดไฟเผาจุดเตาเผาให้เดี๋ยวอยู่กันอุ่นๆเนาะคนก็อ่ะเชื่อก็ทำตามนั้นก็ไม่ได้อะไรอาจจะด้วยการที่ตัวเซปโป้กับเพื่อนๆน่ะเดินทางมาเหนื่อยแล้ววันนั้นเลยแบบไม่อยากวอลแวร์อะไรมากก็เลยแบบโอเคก็พักผ่อนกินข้าวกันแล้วก็นอนหลับสบายๆปกติครับ ถัดมาอีกหนึ่งวันวันรุ่งขึ้น พอตื่นขึ้นมา ใช้ชีวิตถึงตอนบ่ายๆแก่ๆแล้วอะแม่ก็ยังไม่กลับมาอีก
อืม
3 วันแล้วนะที่แม่หายตัวไปไม่กลับมาจนเวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆจนถึงปีใหม่อะยศ แม่ก็ยังไม่กลับมาว่าผ่านไปประมาณเกือบ2วีคได้แล้วอะ ทีเนี้ยทุกคนกังวลใจแหละเซปโปกังวลใจเพื่อนบ้านที่รู้จักกับแม่ก็กังวลใจสุดท้ายแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยคนนึงก็เลยมาเล่าให้เซปโปฟังว่า
อืม
เฮ้ยจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นแม่ของเซปโปเนี่ยคุณฮิลก้าเนี่ยคือฮิลก้าเดินมาคุยกับเขาหมายถึงเพื่อนบ้านนะว่า เดี๋ยวจะคริสต์มาสแหละซื้ออะไรเป็นของขวัญให้กับสามีดีนะ
อืม
เป็นของขวัญในวันคริสต์มาสหรือกับซื้อให้ลูกๆอะไรดีนะ ถามอย่างนั้นหน้าตาที่แบบมีความสุขว่าเอ้ยเดี๋ยวลูกจะกลับมาแล้วอ่ะเดี๋ยวได้ฉลองคริสต์มาสด้วยกันอ่ะ
อืม
แต่หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็ไม่เห็นคุณฮิลก้าอีกเลยไป หายไปเลยหลังจากวันนั้นนะครับ พอไปอย่างเนี้ยทั้งฮิลก้าที่หายตัวไปทั้งลูกที่ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรกับแม่พ่อที่มีพฤติกรรมแปลกๆเพื่อนบ้านที่มาเล่าว่าเอ้ยมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อยู่อ่ะสุดท้ายแล้วครับเพื่อนบ้านเองนะ ก็เป็นคนที่ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจว่าฮิลก้าหายตัวไปเป็นคดีคนหายอ่ะ
อืม
ความแปลกคือพอคดีนี้มาเป็นคดีอย่างเป็นทางการน่ะ เฮ้ยแต่คนที่แจ้งคือเพื่อนบ้านนะ
อืม
ตัวพ่ออ่ะ ไม่ได้ยี่หร่าอะไรเลยเว้ย
ทำไมถึงไม่เป็นห่วงภรรยาที่หายตัวไป2 อาทิตย์
ใช่เพนตี้ที่เป็นพ่อคือไม่สนใจอ่ะไม่เป็นคนฟ้องตำรวจไม่ได้เป็นคนทำอะไรไม่ได้มีความพยายามจะทำตัวว่าฉันจะตามหาแม่นะ
เออ ครับ
ตามหาภรรยานะไม่มีเลยครับ
อืม
มันก็ดูแบบกลิ่นมันแรงมากนะว่าพ่อมันต้องทำอะไรแปลกๆแน่ๆพอตำรวจมาตรวจสอบที่บ้านหลังจากที่ได้รับแจ้งความแล้วครับมีการสอบถามพยานต่างๆในละแวกเดียวกันเนาะ
อืม
ข้อมูลที่ตำรวจได้มาจากเพื่อนบ้านหลายคนคือ เฮ้ยในช่วงระหว่างที่วันแรกๆที่ตัว ฮิลก้าหายตัวไปอ่ะ บ้านหลังเนี้ยถูกเปิดหน้าต่าง เปิดประตู
อืม
ออกตลอดเวลาเลยเว้ย ทั้งที่มันคือหน้าหนาวอะยศ
อืม
เหมือนแบบ ตั้งใจทำอะไรบางอย่างอยู่ในบ้าน ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านก็ จริงจังมากนะเขาบอกว่าเนี่ยมีคนนึงเนี่ยแอบมองเข้าไปในบ้าน
อืม
แล้วพบว่าไอ้ตัวคุณเพนตี้ที่เป็นพ่อเนี่ย มีการทำความสะอาดพื้นบ้านตลอดเวลา
อืม
แบบ
แปลก
แปลกว่าทำไมคุณต้องมาทำความสะอาดทุกวันตลอดเวลาขนาดนี้นะ
ๆอืม ครับ
พอตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้มาครับแน่นอนว่าตัวพ่อเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยและว่าน่าจะ มีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับการหายตัวไปของคุณฮิวก้าที่เป็นภรรยาเนาะ
อืม
ตำรวจเลยนำตัวเพนตี้ไปสอบสวน ว่าเฮ้ยคุณรู้เรื่องเกี่ยวกับที่ภรรยาคุณหายไหมทำไมคุณทำอะไรแบบนั้นเนาะขณะเดียวกันตำรวจอีกทีมนึงเนี่ยก็มาตรวจสอบที่บ้าน แบบอย่างจริงจังยศโดยเฉพาะบริเวณพื้นบ้าน คือพวกเขารู้ข้อมูลแล้วว่าอีพ่อเนี่ยชอบไปทำความสะอาดพื้นบ้านเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่พื้นแน่ๆ
มี ทำความสะอาดพื้นบ้านเออ ครับ
ตำรวจแงะพื้นไม้ออกมาทีละชิ้นน่ะ แต่ข้างในไม่มีอะไรเลย
อืม
ไอ้ข้อสันนิษฐานว่าพ่อไปทำอะไรบางอย่างกับพื้นบ้านสมมุติว่าพ่อฆ่าแม่
อืม
แล้วทิ้งศพไว้ที่
เอาศพไปหมกไว้ใต้บ้าน
ใต้พื้นบ้านเนี่ย ไม่มีว่ะ
อืม
แล้วพ่อทำอย่างนั้นทำไมก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันเนาะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ตำรวจก็ต้องปล่อยตัว เพนตี้ออกมาเว้ย เพราะว่าไม่มีทั้งหลักฐาน
อืม
ไม่มีทั้งพยานที่จะมาบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าภรรยาหรือเมื่อไม่สามารถตั้งข้อหาได้ด้วยซ้ำไปว่าเขาฆ่าภรรยา
อืม ครับ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะนั้นต้องปล่อยตัวไปครับ สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็กลับมาในลูปเดิมอะยศคือพ่อกลับมาอยู่บ้านปกติใช้ชีวิตปกติแล้วก็ไม่มีใครสามารถไปแจ้งความทำอะไรกับเขาได้เนาะ
อืม
ขณะเดียวกันนะครับตัวฮิวก้าที่หายตัวไปอ่ะก็ยังไม่มีใครเจอเบาะแสเลยว่าเธอหายไปไหน
อืม
เธอไปอยู่ไหนกันแน่อะไรเงี้ย
หายไปแบบไร้ร่องรอย
คดีนี้ยศมันก็กลายเป็น cold case ไปเรื่อยๆเว้ยคือตำรวจหาข้อมูลไม่ได้พยานหลักฐานไม่มี
ครับ
ลูกๆก็ตอบอะไรไม่ได้พ่อก็ยืนยันตลอดว่าไม่รู้ไม่เห็นเห็นสุดท้ายคือออกไปเก็บฟืนนอกบ้านแล้วก็หายไปเลยรู้แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถึงแม้มันจะเริ่มกลายเป็น cold case ไปแล้วอะเวลาผ่านไปปี2ปี3ปีอะแต่คนที่ไม่เคยอยู่สงสัยเลยคือเซปโป้ที่เป็นลูกชายคนโตเว้ย
อืม
เขาอะมีความเชื่อมั่นมากๆว่าพ่อนี่แหละ ต้องทำอะไรบางอย่างกับแม่แน่ๆ
อืม
หรืออย่างน้อยๆพ่อต้องรู้แน่ๆว่าแม่หายตัวไปไหนแต่แค่พ่อทำตัวเนียนอยู่อะ สิ่งที่เขาทำคือเซปโป้บอกโอเคงั้นเดี๋ยวกูเนียนบ้าง
อืม
ก็เลยทำเป็นว่าไม่คิดอะไรแล้ว ทำตัวปกติแล้วบอกว่านี่พ่อคิดถึงนะเดี๋ยวสมมติเดือนหน้าผมกลับมาบ้านนะทุกครั้งที่เซปโป้กลับมาบ้านน่ะจะพยายามสังเกตพ่อเว้ย
อืม
พ่อมันจริงจังกับเรื่องอะไรบ้างวะชอบไปอยู่ตรงไหนของบ้านทำอะไรอยู่หรือพ่อไม่อยู่เนี่ยก็จะพยายามไปสำรวจบริเวณที่พ่อชอบเก็บของเอาไว้อะบนชั้นบนตู้ใต้เตียงว่าพ่อเก็บของอะไรไปบ้างเผื่อจะมีเบาะแสเกี่ยวกับแม่เนาะ แต่ก็ไม่เจอเลยเว้ยยศ
อืม
ซึ่งมันแปลกมากคือทั้งที่พ่อมีพฤติกรรม มีพิรุธขนาดเนี้ย
แต่ก็ยังไม่เจอ
แต่ยังไม่เจอเว้ย สิ่งที่เซปโป้ทำก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเว้ยยศเชื่อไหมเรื่องราวแบบนี้ผ่านไปเกือบ17ปีอ่ะ
โอ้โฮ จากเด็กเป็นวัยรุ่นเซปโป้กลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว
จนถึงเดือนพฤศจิกายนปี1972อ่ะ
อืม
เซปโป้ทำแบบเดิมเว้ยคือเขาทำอย่างนี้มาตลอดหลายสิบหลายสิบปีนะยศคือสังเกตตลอดเลยว่าพ่อทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย คราวเนี้ยไม่รู้ว่าคราวนี้เขาเจออะไรมา กลับพบว่าเฮ้ยในช่วงหลังๆมาเนี่ยในช่วงปี2ปีที่ผ่านเนี่ยเวลาที่ตัวเขาเซปโป้เนี่ยไป เอาฟืนไปเผาในเตาอ่ะ
อืม
พ่อชอบมีพฤติกรรมแบบมองเขาแปลกๆว่ะ
อืม
แบบชอบขู่ว่าเฮ้ยอย่าไปเล่นตรงนั้นอย่าไปทำตรงนั้นมันไม่ดีก็งงว่าหรือพ่อซ่อนอะไรไว้แถวๆนั้นหรือเปล่าเนาะ เขาก็เลยเดินไปสำรวจบริเวณเตาเผาบ้านเว้ยเตาเผาในยศมันเป็นเตาเผาแบบ ฟืนไม้อ่ะ
อืม
อยากให้นึกภาพว่าเราไปกินพิซซ่าเตาถ่านอ่ะ
อานึกออก
แล้วมันมีเตาพิซซ่าทำแบบนั้นมันคือเตาแบบนั้นมันจะมีที่เปิดออกมาเนาะ แล้วข้างหลังเตาจะเป็นอิฐบล็อกใหญ่ๆเว้ย เซปโปเห็นว่าไออิฐบล็อกที่อยู่ตรงบริเวณเตาที่มันปล่อยควันออกมา มันมีรอยที่มันดูไม่สมประกอบอยู่ รอยแหว่งรอยบิดบิดเบี้ยวๆอยู่เว้ยแล้วมันมีดินใหม่ๆอยู่เว้ย
อืม
เขาก็เลยแบบเอ้ยหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ตรงนี้พ่อซ่อนอาวุธอะไรเอาไว้หรือเปล่าใช่ปะก็เลยไปแจ้งตำรวจอีกรอบหนึ่งตำรวจเองก็จริงจังนะคือ
อืม
เปลี่ยนชุดใหม่แล้วตำรวจก็โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูก็ได้ตำรวจก็มาสำรวจที่บ้านแล้วก็พาตัวพ่อเนี่ยไปสอบสวนอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ตำรวจใช้แผนเดิมเลยคือแยกทีมไป ทีมนึงก็สอบสวนตัวพ่อไว้ที่สถานีตำรวจอีกทีมนึงก็มาสำรวจบ้านดู
อืม
ตำรวจมาสำรวจบ้านตรงเตาเผาตอนที่แบบที่เซปโป้บอกแหละ สิ่งที่พวกเขาเจอคือเฮ้ยเวลาแงะออกมาเรื่อยๆมันเหมือนมันมีอะไร มีทรายออกมาอีกแล้วอ่ะ
อา
จากเตาทั้งที่ตรงนั้นมันควรจะแน่นมากๆแล้วเนาะ พอเอาเศษอิฐเตาออกมาเรื่อยๆยศ พอเอาออกมาแล้วอ่ะจนมันถล่มออกมาเพราะว่ามันมีร่างของแม่อยู่ในเตาเผาอันนั้นน่ะ
อืม อื้อฮือ
แล้วร่างเนี่ยอยู่ในสภาพที่ ถูกจับให้นั่งกอดเข่าตัวเองเอาไว้ในเตาเผาอันนั้นน่ะ
ครับ
แล้ว ร่างกายคือ เน่าเปื่อยจนกลายเป็นไม้เหมือนจะเป็นไม้แห้งๆไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วแม่แปลว่าแม่เนี่ยอยู่ตรงนี้มานานมากเป็น10 ปีนะ
อืม
ทั้งตัวพ่อตัวลูกอ่ะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นตลอด
โดยมีศพของแม่
โดยมีศพของแม่อยู่ในเตาเผาข้างๆพวกเขาตลอดเวลา
อืม
พอเป็นอย่างนี้ครับตัวพอนตี้ที่เป็นพ่อก็ถูกตั้งข้อหาเนาะคือตำรวจก็น่าจะคิดว่าเนี่ยยังไงก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องนะเพราะแกอยู่บ้านนี้คนเดียวอ่ะ แกจะไปเสร็จไม่ได้เนาะ พอเอาเรื่องนี้ไปสู่ชั้นศาลนะครับตำรวจก็ตั้งข้อหาว่าเอ้ยตัวพอนตี้มีข้อหาในการฆาตกรรมภรรยาตัวเองเนาะ ตัดภาพมาในการชันสูตรศพ มันมีความแปลกๆเกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพแล้วกลับพบว่า ฮิลกาที่เป็นศพไปแล้วอ่ะไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเลย
อืม
ในร่างกายไม่มีสารพิษสารเสพติดอะไรเลย ปกติดีทุกอย่าง มันเลยเกิดข้อสมมติฐานตำรวจเป็นไปได้ว่า หรือว่าฮิลก้าเนี่ยจะถูกเอามายัดไว้ในเตาเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
โอ้โฮ
เพราะมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยเว้ย
อา
ในชั้นศาลก็มีการสู้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ สุดท้ายแล้วครับ มันก็มีการต่อสู้กันในหลายแบบเช่น ตัวพอนตี้ที่เป็นพ่อ ก็มีช่วงหนึ่งแปลกๆที่เขาบอกว่ามีวันหนึ่งในช่วงที่ก่อนที่แฟนเขาจะหายตัวไปภรรยาหายตัวไปคุณฮิลก้าหายตัวไป มันมีโจรมาบุกบ้าน
อืม
แล้วก็มาปล้นของในบ้านเขาเลยตั้งข้อสงสัยว่าหรือจะเป็นโจรกลุ่มนั้นหรือเปล่าที่ฆ่าภรรยาเขาแต่เพื่อนบ้านที่มาเป็นพยานของอีกฝั่งนึงบอกว่าไม่
ไม่มี
ฉันอยู่ข้างบ้านแกเนี่ยถ้ามันมีโจรมาทำลายบ้านบุกบ้านก็ต้องได้ยินเสียงแล้วสิ มันไม่มีเพราะฉะนั้นข้อเรื่องไอ้ข้อต่อสู้นี้ก็จบไปเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วแต่ด้วยความที่ศาลพิจารณาหลายอย่างอะยศ หลักฐานมันไม่ชัดมากๆเว้ย
ครับ
ว่า ฮิลก้าเสียชีวิตเพราะอะไรอ่ะ
อืม
อาจจะแค่ขาดอากาศหายใจอ่ะ สุดท้ายแล้วตัวพอนตี้ที่เป็นพ่อก็ถูกตั้งข้อหาที่ ทำให้ฮิลก้าเนี่ยเสียชีวิตโดยแบบไม่ได้ตั้งใจ
อา
ข้อวิเคราะห์ทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้คือ ตำรวจเจออะไรบางอย่างมาด้วยกันเช่น ไปตรวจสอบข้อมูลการเข้าห้องสมุดของพอนตี้ที่เป็นพ่อ
อืม
เพราะว่าอีตาเนี่ย ชอบไปยืมหนังสือนิยายกลับมาที่บ้าน
อือฮึ
เป็นนิยายแนวฆาตกรรม
อืม
มากถึง75เล่ม
โอ้
และแทบทุกเล่มเป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่สามีฆ่าภรรยาตัวเอง
อา
มันก็ดูแบบเอ้ยหรือจะเป็นแรงจูงใจแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แปลกๆอืม
แต่กลับมาเรื่องเดิมเลยครับคือไม่ว่าจะมีข้อมูลต่างๆมากมายแต่อัยการเนาะก็ไม่สามารถจะ ชี้ชัดได้อะ ศาลก็ไม่เห็นด้วยว่าเอ้ยนี่ฆาตกรรมจริงๆมันไม่ได้เป็นมือหนึ่งอะเพราะฉะนั้น ทางพอนตี้ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นการฆ่าแบบไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ทฤษฎีหลักๆที่เราจะเล่าคือ หลายๆคนเชื่อตรงกันว่าในระหว่างที่พอนตี้กับฮิวก้าอยู่ที่บ้านนะ ด้วยความที่พอนตี้เป็นคนที่ abuse ภรรยาอยู่แล้วอะแบบคุกคามทำร่างกายอยู่แล้ว อาจจะขัง
อืม
ฮิลก้าเอาไว้ในเตาเผาอันนั้นน่ะ
อืม
แต่ไม่ได้เผานะคือมันไม่มีร่างกายมันไม่ได้มีร่องรอยการถูกเผาถูกขังไว้
จนเสียชีวิต
ในนั้นจนเสียชีวิตอาจจะไม่ให้กินข้าวอาจจะไม่ให้ทำอะไร สุดท้ายแล้วก็ถูกขังจนเสียชีวิตแล้วก็ โบกปูนติดไว้ในเตาเผาอันนั้นน่ะ
อืม
ตลอดเวลาครับ ความน่ากลัวของเราคือวิชวลมันน่ากลัวไว้คือ ลูกกลับมาบ้านตลอด10 ปีอ่ะ พ่ออยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกคนเดินผ่านศพแม่ตัวเอง
อืม
ทุกวันน่ะ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ฮิวก้าถูกฝังไว้ในนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
สุดท้ายแล้วคดีนี้มันก็จบด้วยการที่ พอนตี้ถูกศาลตัดสินจำคุก12 ปี
อืม
แล้วก็ ถูกปล่อยตัวมาแล้วสุดท้ายก็อยู่บ้านนั้นคนเดียว ต่อไปโดยที่ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ยศ
โอ้น่ากลัว
เราว่าความน่ากลัวโอเคแหละวิชวลมันน่ากลัวจริงในการเอาศพไปเก็บไว้ในเตาเผาอ่ะ
อืม
แต่ ในระหว่างทางนั้นน่ะเราไม่กล้าจินตนาการต่อแล้วว่าระหว่างที่ฮิลกากับพอนตินอยู่ด้วยกันน่ะ คิดว่าเจออะไรมาบ้างอ่ะ
อืม
แต่ละวันแต่ละวันที่ต้องถูกสามีบังคับทำโทษอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวิธีการทำโทษคือแบบที่ตำรวจสันนิษฐานไว้จริงๆคือการ ถูกขังเอาไว้ในเตาอ่ะ
ขังเอาไว้จนตาย
มันทรมานมากนะมันคือความโหดร้ายสุดที่ชีวิตคนหนึ่งคนหนึ่งจะเจอได้อ่ะ
อืม
ค่ะสิ้นอิสรภาพในชีวิต การไม่อยู่กับคนที่ตัวเองรักคือลูกๆครอบครัวแตกสลายมัน พังหมดเลยอ่ะ
อืม
ก็น่าสลดแหละเรื่องแบบนี้ครับ
อืมน่าเห็นใจ
ประมาณนี้
ตัวลูกๆเองก็น่าจะใจสลายเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่เรื่องนึงคือตัวเซปโป้ที่เป็นลูกชายคนโตก็สู้มาตลอดนะคือ
เขาก็ไม่ยอมแพ้อะ
ไม่เคยยอมแพ้แล้วก็คิดตลอดเวลาว่าพ่อต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆสังเกตเป็น10
อืม
ปีอะว่าพ่อทำอะไรมาบ้างเดินไปตรงไหนไม่ชอบให้ลูกไปตรงไหนสุดท้ายก็ได้ข้อมูลนี้กลับมาเลยครับ
17 ปีอะไร อืม
ก็จริงๆเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าฟินแลนด์จะมีคดีแบบนี้ด้วย
เออจริงๆก็ นึกออกอยู่เหมือนกันนะ
อืม
คือบรรยากาศมันดูแบบคือทุกคนฟินแลนด์จะติดบ้านกันมากคนชอบอยู่บ้านกันแล้วก็แบบมันจะมีบรรยากาศเรื่องของความหนาวเหน็บเรื่องของการต้องอยู่ในบ้านเออคือก็พอจะจินตนาการออก
อืม อืม ใช่เราลืมเล่าไปว่าทฤษฎีหนึ่งที่คนในเน็ตเขาคุยกันเรื่องทำไมต้องเปิดประตูหน้าต่างคืออาจจะเอากลิ่นออก
เออคิดอยู่เหมือนกันคงเอากลิ่นเน่าออก
เนาะ เอากลิ่นเน่าออกแล้วก็เผาอะไรบางอย่างแล้ว
อืม อืม
เผาของเสื้อผ้าใช้ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบนั้นไปครับ
แล้ว วิชวลที่ลูกๆเห็นคือเช็ดทำความสะอาด
อันเนี้ยไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำทำไมเว้ย
เช็ดพื้นเช็ดจานชาม
เราว่าพื้นน่าจะมีเลือด
แต่มันไม่มีร่องรอยทำร้ายร่างกายนะ
ใช่ไง ใช่ไงอันนี้คือแบบมันคือมิสทรีมากว่าทำทำไมเว้ย
แต่ว่ามันคงมีร่องรอยอะไรบางอย่าง
ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นร่องรอยของ การทำความรุนแรงกับแฟนตัวเองในอดีตหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้แต่แบบมันช่วงมันแปลกอ่ะมันเหมือนหนังแบบ มันเหมือนหนัง suspense มากๆอ่ะ
เออคือ
ที่ลูกกลับบ้านไปแล้วพ่ออยู่คนเดียวแล้วแม่หายไป
กำลังเช็ด จานอยู่ที่พื้นอ่ะมันแบบ
ไม่คือ crime scene อ่ะ
น่ากลัว
ครับ